ขอต้อนรับเข้าสู่โรงพยาบาลสัตว์สัตวแพทย์สี่ สัตว์เลี้ยงของท่านเปรียบเสมือนครอบครัวของเรา โรงพยาบาลสัตว์สัตวแพทย์สี่ เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลเอกชนที่เก่าแก่ที่สุดของเมือง Thai โดยมีบรรยากาศที่อบอุ่นและพนักงานที่พร้อมจะดูแลท่าน เปิดให้บริการมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี โดยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในด้านการรักษา เพราะเราถือประโยชน์สูงสุดของท่านและสัตว์เลี้ยงที่ท่านรักเป็นสำคัญ บริการต่างๆของเราครอบคลุมตั้งแต่การตรวจร่างกายทั่วไป การตรวจเลือด เอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์ เอ็ม อาร์ ไอ และ ซี ที สแกน มีคลินิกโรคผิวหนัง คลินิกโรคแมว คลินิกสัตว์เลี้ยงพิเศษ การผ่าตัดทั่วไป ศัลยกรรมกระดูกและข้อต่อ ทันตกรรมสัตว์เลี้ยง กายภาพบำบัด อาบน้ำตัดขน และบริการอื่นๆอีกมากมายค่ะ เรามุ่งมั่นในการพัฒนาวิชาชีพสัตวแพทย์ พร้อมกับบริการต่างๆ เพื่อการดูแลสัตว์เลี้ยงที่สำคัญของท่าน กรุณาติดต่อสอบถามเพื่อนัดหมาย เพราะสัตว์เลี้ยงที่มีสุขภาพแข็งแรง ก็ทำให้เจ้าของมีสุขภาพที่ดีเช่นกัน อย่าลืมว่าสัตว์เลี้ยงของท่านเปรียบเสมือนครอบครัวของเราค่ะ